เขาหนังเหนียวอะไรก็ได้อะ
เอาไงดีอะท่านพ่อ อ้วกเขาเลยสิเบล
อะไรกุมาร อืม ผีอะไรจะหลอกผีได้ ผีอะไร
อะไรอ่ะพ่อ
กำลังคิดอยู่
ปากเหม็นมาก
นี่เดี๋ยว
ขอรับท่านพ่อ
แผนลูกพ่อ
เสียงอะไรอ่ะ
แผนลูกพ่อ
เสียงอะไรอะพ่อแผน
เสียงใครอ่ะ
แผนลูกพ่อ
ใครเรียกอะ
แผน
เนี่ย พ่อได้ยิน
แผน ลูกพ่อ
พี่กุมารเห็นปะเนี่ย
เสียงใครอ่ะ ฮะได้ยินเสียงไหมลูก
ไม่ ได้ยินพ่อแผนแต่ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย
พ่อกลับแล้ว พ่อกลับแล้วลูก
ไอ้เอ้ย เดี๋ยว ไปไหนอ่ะ
มึงจะเห็นกูยังเนี่ย
มานี่
แผน ลูกพ่อ
พ่อ ใครอะ
เอ็งไม่รู้จักข้าเลยหนุ่มน้อย
เฮ้ย
ข้าขุนไกร เป็นพ่อของขุนแผน
ท่านพ่อ
<laughs>
ปู่โธ นี่ท่านปู่คนไกลยังไงนะลูก
ท่านปู่
เห็นไหม นี่แหละนักรบเก่ามาครั้งอดีตเป็นไงลูก สิ่งโครงมันนี่เลยนี่บันไดขึ้นเราเต็งเลยลูก
โอ้ แผน ตลกกับพ่อเลย
รูปร่างรูปร่างเหมือนตุ๊กแกตอนเผาไม่ไหม้
ไอ้แผนกูลิเกหลักนะวันนี้
ท่านพ่อ
อย่ามาเล่นมุกกับพ่อ
มาก็ดีแล้วท่านพ่อเห็นไหม ไอ้มังคยอ มันหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้าขนาดดาวฟ้าฟื้นยังทำอะไรมันไม่ได้ท่านพ่อมาก็ดีช่วยลูกกับหลานหน่อย
<laughs> ไอ้แผน เอ็งน่ะไม่สามารถจะเอาชนะมันได้หรอก
ผมตายซะนานพ่อเอ้ย
แค่พวกทหารของเอ็งเนี่ย
เอาไปลูก
ก็สู้มันไม่ได้แล้ว
ทำไงพ่อ
โดยเฉพาะไอ้มังคยอ